สวัสดีครับผมนายทวีเดชคำน้อยครับ
สวัสดีครับ ผมนายดนัยพัฒน์วงศ์จารุพัฒน์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุภวิช สร้างเมืองครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวรัตนากึ่งกลางดอนค่ะ
วันนี้จะมา present เกม Eclipse of the Fallen ครับ ประเภทของเกม Eclipse of the Fallen เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่เน้นระบบการต่อสู้แบบ Hack and Slash ผสมกับ Puzzle Solving และ Tactical Teamwork โดยผู้เล่นสามารถสลับควบคุมตัวละครหลักทั้ง สาม ได้ในระหว่างการต่อสู้และแก้ปริศนา ระบบ gameplay หลัก หนึ่ง ระบบการเล่น ผู้เล่นสามารถควบคุมตัวละคร หนึ่ง ตัวจาก สาม ตัวและสลับระหว่างตัวละครได้ตลอดเวลา ระบบการต่อสู้แบบเรียลไทม์ที่ต้องใช้ทั้งทักษะการโจมตีหลบหลีก และใช้ skill เฉพาะตัวให้เหมาะสม ระบบปริศนาแต่ละอาณาจักรจะมีปริศนาเฉพาะที่ต้องใช้ความสามารถของตัวละครแต่ละตัวในการแก้ไข ระบบสำรวจและค้นหาไอเทมลับ เช่น คัมภีร์โบราณ อาวุธพิเศษ หรือเศษเสี้ยวความทรงจำของตัวละคร ระบบพัฒนาและอัปเกรด skill ตัวละครสามารถเรียนรู้ skill ใหม่ๆ และอัปเกรด skill เดิมได้โดยใช้แต้มพลังงานจากศัตรูที่ถูกสังหาร สอง ระบบตัวละคร แต่ละตัวมีบทบาทเฉพาะ เลวินคล่องแคล่ว ใช้ความเร็วและการลอบเร้น กราดอน พลังโจมตีสูงและทนทานเหมาะเป็นแนวหน้า ลูเซียใช้พลังเวทโจมตีระยะไกลและสนับสนุนทีม ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นตัวละครที่เหมาะสมกับสถานการณ์ได้ตลอดเวลา skill พิเศษของตัวละครสามารถใช้ร่วมกันเพื่อสร้าง combo ได้ สาม ระบบภารกิจ ภารกิจหลักดำเนินเนื้อเรื่องของเกมและปลดล็อกพื้นที่ใหม่ ภารกิจรองให้ข้อมูลเสริมเกี่ยวกับตัวละครหรืออาณาจักรต่างๆ พร้อมไอเทมพิเศษ ภารกิจท้าทาย ต่อสู้กับศัตรูพิเศษเพื่อรับรางวัลระดับสูง สี่ ระบบอัปเกรดอาวุธและอุปกรณ์ อาวุธและอุปกรณ์สามารถพัฒนาได้ผ่านระบบ Forge and Enchantment ผู้เล่นสามารถใส่รูนเวทเพื่อเพิ่มความสามารถของอาวุธและเกราะ ไอเทมพิเศษในแต่ละอาณาจักรสามารถใช้เสริมพลังตัวละครแบบเฉพาะตัว โครงสร้างของเกม หนึ่ง เข้าสู่เนื้อเรื่องหลัก เรียนรู้พื้นฐานการควบคุม สอง เข้าสู่อาณาจักรแรก ป่าต้องสาป เริ่มต้นการผจญภัย สาม ทำภารกิจหลักและแก้ปริศนา สำรวจด่านต่อสู้กับศัตรู และเรียนรู้ความลับของโลก สี่ เผชิญหน้ากับบอสของแต่ละอาณาจักร ปลดล็อกพลังพิเศษ และเนื้อเรื่องเสริม ห้า เข้าสู่ด่านสุดท้าย ป้อมปราการแห่งสุริยุปราคา ตัดสินชะตาของโลกและเลือกตอนจบของเกม อาร์ตสไตล์และธีมของเกม สไตล์แฟนตาซีดาร์กผสมกลิ่นอายแบบโกธิก บรรยากาศของเกมให้ความรู้สึกลึกลับและน่ากลัว ด้วยสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง ป่าที่ถูกสาป ปราสาทที่ถูกเผา และท้องฟ้าที่ถูกบดบังด้วยจันทราสีเลือด การออกแบบตัวละครเน้นความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคน โดยมีรายละเอียดเชิงสัญลักษณ์เกี่ยวกับชะตากรรมของพวกเขา แนวทางการเล่น ผู้เล่นสามารถเลือกแนวทางการเล่นตามสไตล์ของตนเอง แนวลอบเร้น Stealth Play Style ใช้เลวินลอบเร้นผ่านศัตรูและสังหารเป้าหมายแบบเงียบๆ แนวสายบู๊ Aggressive Combat ใช้การ์ดอนบุกตะลุยศัตรูด้วยพลังทำลายล้างสูง แนวสายเวท Tactical Magic Combat ใช้ลูเซียควบคุมสนามรบด้วยเวทมนต์ เป้าหมายของเกม มอบประสบการณ์การเล่นที่เข้มข้นและเต็มไปด้วยอารมณ์ผ่านเนื้อเรื่องที่ลึกซึ้ง ให้ผู้เล่นได้มีอิสระในการเลือกแนวทางการเล่นและตัดสินใจเกี่ยวกับชะตากรรมของตัวละคร สร้างความท้าทายและความน่าตื่นเต้นผ่านระบบต่อสู้และปริศนาในแต่ละด่าน จุดเด่นของเกม <coughs> การเล่นที่หลากหลายผสมการต่อสู้ การลอบเร้นและการแก้ปริศนา ตัวละครที่มีเอกลักษณ์ แต่ละตัวละครมีสไตล์การเล่นและเรื่องราวที่แตกต่างกัน การเลือกตอนจบของเกมขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้เล่น ระบบคอมโบทีมเวิร์กใช้สกิลร่วมกันเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่แข็งแกร่ง บรรยากาศที่ลึกลับและดาร์กแฟนตาซีให้ความรู้สึกดื่มด่ำและดึงดูด
โครงสร้างของเกมและด่านหลัก เกมแบ่งออกเป็นห้าอาณาจักร ซึ่งแต่ละแห่งมีบอสและเนื้อเรื่องเฉพาะ หนึ่ง ป่าต้องสาปแห่งนัวฟอร์ พื้นที่ที่ถูกคลุมไปด้วยเงาและคำสาป ศัตรูนักล่าเงา มนุษย์หมาป่าต้องสาป ปีศาจแมงมุม บอสประจำด่าน ราชินีเงามืด อีเลน่า อดีตหัวหน้าสมาคมนักฆ่าที่ถูกความมืดครอบงำ เป้าหมาย
กดผิดกดผิด
สอง ปราสาทแห่งเพลิง เอลดิส ซากของอาณาจักรที่ถูกทำลายมีมังกรเพลิงที่ที่กลายเป็นปีศาจ ศัตรูหลัก ทหารมังกรที่ถูกสาป ปีศาจเพลิง อัศวินรัตติกาลระดับล่าง บอสประจำด่าน อัศวินเพลิง ดราโคเทียส นักรบที่ครั้งหนึ่งเป็นพี่น้องร่วมรบกับกราดอน สาม หอคอยแห่งพายุ โซเลียส หอคอยสูงเสียดฟ้าที่ถูกปกคลุมไปด้วยพายุและเวทมนตร์ที่ต้องต้องห้าม ศัตรูหลัก เวทมนตร์คลั่งอสูรสายฟ้านัก นกยักษ์แห่งพาแห่งพายุ บอสประจำด่าน เทพพายุ ซาไฮ อดีตมหาจอมเวทที่ถูกอัศวินรัตติกาลควบคุม สี่ ทะเลสาบแห่งจันทราสีเลือด ทะเลสาบต้องห้ามที่เชื่อมต่อมิติของอัศวินรัตติกาล ศัตรูหลัก วิญญาณเผาไหม้ นักรบเงา ปีศาจแห่งรัตติกาล บอสประจำด่าน อัศวินรัตติกาล เซฟิรอธ มือขวาของจอมมารแห่งเงา ห้า ป้อมปราการแห่งสุริยุปราคา จุดศูนย์กลางของพลังแห่งความมืดและแหล่งกำเนิดของมหันตภัย ศัตรูหลักอัศวินแห่งรัตติกาลระดับสูง ปีศาจเงา กองทัพอันเดด บอสสุดท้าย ราชันแห่งรัตติกาล อัลดารอธ ตัวตนที่ถูกที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด
เรื่องราวของเกม ณ โลกแห่งอาเทร่า ซึ่งถูกขับเคลื่อนโดยพลังของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ทั้งสองเป็นพลังคู่ตรงข้ามที่ทำให้โลกสมดุลกันมาเนิ่นนาน เมื่อแต่เมื่อดวงอาทิตย์แดง เอ้ย ขอใหม่ได้ปะ
ได้ได้ได้พูดเลย
โอเค สามสองหนึ่ง แต่เมื่อดวงจันทร์แดงปรากฏขึ้นในท้องฟ้า สุริยุปราคาแห่งรัตติกาลก็ได้อุบัติขึ้นปลดปล่อยพลังมืดที่ซ่อนอยู่ในเงามืดลึกสุดของโลก พลังนี้ได้ทำให้จักรพรรดิแห่งแสง อันดารอธ ถูกครอบงำและกลายเป็นราชันรัตติกาล ผู้หมายจะกลืนกินโลกทั้งใบให้ตกอยู่ใต้เงาของตน ฮีโร่แห่งแสงและพันธกิจในการกอบกู้โลก ผู้กล้าทั้งสามผู้เป็นความหวังสุดท้ายของโลกได้รวมตัวกันเพื่อล้มอันดารอธและคืนสมดุลให้แก่อาเทร่า เลวิน อดีตมือสังหารแห่งเงามืดผู้สูญเสียความทรงจำของตนเอง ต้องค้นหาความจริงเกี่ยวกับอดีตของตนในขณะที่ต่อสู้กับพลังของอันดารอธ การ์ดอน อัศวินเพลิงผู้ถูกทรยศและถูกสาปให้อยู่ในร่างอมตะ เขาเดินทางเพื่อทวงคืนอาณาจักรของตนและทำลายบาปของอดีต ลูเซีย จอมเวทแห่งสายลม ผู้เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่รอดจากการทำลายล้างของหอคอยโซเลียส เธอมุ่งมั่นจะช่วยเหลือผู้คนที่เหลืออยู่และปิดผนึกพลังรัตติกาล จุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องของเรื่องราว บทที่ หนึ่ง จุดเริ่มต้นของคำทำนาย เลวินตื่นขึ้นในป่าต้องสาป โดยไร้ซึ่งความทรงจำ มีเพียงเงาที่ไล่ล่าเธอและเสียงเรียกของใครบางคน เธอพบกับลูเซียและการ์ดอน ซึ่งกำลังต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตแห่งเงา ทั้งสามได้รับคำทำนายว่าพวกเขาคือผู้พิทักษ์แห่งอาเทล่า ผู้มีโชคชะตาต้องโค่นล้มอันดารอส บทที่ สอง เปลวเพลิงแห่งเงามืด การ์ดอนพยายามปลดปล่อยปราสาทเพลิง เอลดิสจากอำนาจของอันดารอส แต่ต้องเผชิญหน้ากับอดีตสหายที่ถูกเปลี่ยนเป็นปีศาจ พวกเขาได้รับตาแห่งสุริยะ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการปลดผนึกพลังแห่งแสง บทที่ สาม หอคอยแห่งพายุ ลูเซียพบว่าหอคอยโซเลียสกำลังล่มล่มสลาย และต้องเผชิญหน้ากับเทพพายุผู้ถูกควบคุม เธอสามารถใช้พลังของลมเพื่อลบล้างพลังรัตติกาลชั่วคราว บทที่ สี่ แสงจันทร์สีเลือด เลเลวินเริ่มจำอดีตของตนเองได้และพบว่าเธอเคยเป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์ของอันดารอส แต่ถูกลบความทรงจำ เธอต้องตัดสินใจว่าจะยอมรับอดีตหรือทิ้งมันไป บทสุดท้าย ป้อมปราการแห่งสุริยุปราคา พวกเขาเดินทางไปยังปราสาทของอันดารอส พวกเขาต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสุดท้าย เงื่อนไขการเล่นเกมโดยรวม หนึ่ง การควบคุมตัวละคร ผู้เล่นสามารถควบคุมตัวละครหลักหนึ่งในสามคน และสามารถสลับตัวละครได้ตลอดเวลา ตัวละครแต่ละตัวมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสม สอง การผ่านด่าน แต่ละอาณาจักรจะมีเงื่อนไขเฉพาะในการผ่านด่าน เช่น เอาชนะบอส หรือแก้ปริศนาเพื่อเปิดประตูสู่ด่านต่อไป หากไม่สามารถผ่านเงื่อนไขที่กำหนดไว้ได้ จะถือว่าแพ้และต้องเริ่มใหม่ สาม ระบบพลังชีวิตและความคงทน ตัวละครแต่ละตัวมี เอช พี และสเตมิน่า เอช พี หมดเท่ากับตัวละครนั้นล้มลงชั่วคราว ถ้าตัวละครทั้งสามตายหมดเท่ากับเกมโอเวอร์ สี่ การฟื้นฟูพลังและไอเทมสนับสนุน มีไอเทมฟื้นฟู เอช พี และ เอ็ม พี ที่หาได้จากหีบสมบัติหรือศัตรู บางด่านมีจุดพักฟื้นที่สามารถกู้คืนพลังและเซฟเกมได้ ห้า การเลือกเส้นทางและตอนจบที่แตกต่างกัน ตัวเลือกของผู้เล่นในแต่ละด่านอาจส่งผลต่อเนื้อเรื่องและตอนจบของเกม เงื่อนไขการผ่านด่านและวิธีเอาชนะ แพ้ในแต่ละ ในแต่ละอาณาจักร หนึ่ง ป่าต้องสาปแห่งนัวฟอร์ เงื่อนไขการผ่านด่าน เอาชนะราชินีเงามืด อิเลน่า และทำลายต้นไม้ต้องสาปที่เป็นแหล่งพลังของเธอ ไขปริศนาเพื่อเปิดทางผ่านม่านหมอกแห่งเงามืด วิธีแพ้ หากตัวละครติดอยู่ในภาพลวงตานานเกินไป พลังแห่งเงาจะกลืนกินพวกเขา หากไม่สามารถแก้ปริศนาของต้นไม้ต้องสาปได้ภายในเวลาที่กำหนด สอง ปราสาทเพลิงแห่งเอลดิส เงื่อนไขการผ่านด่าน เอาชนะอัศวินเพลิง ดาโคเทีย และดับเปลวเพลิงที่โหมไหม้ปราสาท หยุดยั้งเครื่องบูชาเปลวเพลิงที่จะทำให้ไฟลุกลามไปทั่วอาเทร่า วิธีแพ้ หากตัวละครตกลงไปในลาวาหลายครั้งเกินไป ไม่สามารถหยุดเครื่องบูชาเปลวเพลิงได้ในเวลาที่กำหนด
เงื่อนไขการผ่านด่าน และวิธีเอาชนะแพ้ในแต่ละอาณาจักร หอคอยแห่งพายุโซเลียส เงื่อนไขการผ่านด่าน เอาชนะเทพพายุซาไฮและปิดผนึกกระแสลมมรณะที่ก่อให้เกิดพายุ ใช้พลังของลูเซียนเพื่อปรับสมดุลของสายลมและเปิดเส้นทางขึ้นหอคอย วิธีแพ้ หากตัวละครถูกลมพายุพัดตกหอคอยหลายครั้ง ถ้าไม่สามารถใช้พลังเวทของลูเซียนในการปรับสมดุลของพายุได้ทันเวลา ทะเลสาบแห่งจันทราสีเลือด เงื่อนไขการผ่านด่าน เอาชนะอัศวินรัตติกาลเซฟิรอสและนำตาแห่งสุริยะไปยังแท่นบูชาเพื่อปิดผนึกพลังมืด หาทางเข้าสู่ป้อมปราการแห่งสุริยุปราคา วิธีแพ้ หากพลังของดวงจันทร์แดงครอบงำตัวละคร หากต่อสู้กับเซฟิรอสนานเกินไป พลังของเขาจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ถ้าไม่สามารถนำตาแห่งสุริยะไปยังแท่นบูชาได้ก่อนที่แสงจันทร์แดงจะขึ้นสูงสุด ป้อมปราการแห่งสุริยุปราคา เงื่อนไขการผ่านด่าน ต่อสู้กับราชารัตติกาล อันดารอส และตัดสินชะตาของโลก เลือกว่าจะใช้ตาแห่งสุริยะเพื่อปล่อยอันคารอสหรือทำลายเขา วิธีวิธีแพ้ ถ้าตัวละครถูกครอบงำและกลายเป็นส่วนหนึ่งของพลังรัตติกาล ถ้าไม่สามารถเอาชนะอันคารอสได้ภายในเวลาที่กำหนด ระบบแพ้ชนะ การเล่นซ้ำ หากพลาดและแพ้ในด่าน ผู้เล่นสามารถโหลดเซฟล่าสุดเพื่อเล่นใหม่ หากแพ้จากการติดอยู่ในเงื่อนไขเวลาหรือปริศนา อาจต้องเล่นตั้งแต่จุดเซฟพอยต์ล่าสุด โหมด New Game Plus ความยากที่เพิ่มขึ้นหากเล่นจบเกม และสามารถเล่น New Game Plus โดยเก็บอุปกรณ์และสกิลทั้งหมดไว้ได้ ความยากของศัตรูจะเพิ่มขึ้น และเงื่อนไขในการผ่านด่านจะยากขึ้น กลยุทธ์เพื่อเอาชนะในแต่ละด่าน ใช้ตัวละครให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เลวินเน้นลอบเร้น หลีกเลี่ยงกับดักและโจมตีเร็ว กอร์ดอนต้านทานดาเมจ ทำลายสิ่งกีดขวางและเปิดทาง ลูเซียนใช้เวทสนับสนุนและแก้ปริศนา บริหารไอเทมให้ดี อย่าใช้ไอเทมฟื้นฟูโดยไม่จำเป็น เพราะแต่ละด่านมีจำกัด สลับตัวละครให้เหมาะสม บอสบางตัวจะอ่อนแอเมื่อใช้กับตัวละครที่ถูกต้อง เช่น บอสที่ใช้ไฟ ควรใช้ลูเซียนที่มีเวทน้ำแข็ง ทำกิจกรรมเสริม ภารกิจเสริม เพื่อรับไอเทมพิเศษ อาวุธระดับสูงบางชนิดอาจต้องทำเควสเสริมถึงจะได้